รวมความน่ารักยักษ์ในวัยเด็ก ลำดับที่1ทศกัณฐ์กายสีเขียวมี10หน้า20มือ อื้อหือเป็นลูกชายท้าวลัสเตียนกับนางรัชดา มากด้วยฤทธิ์สิทธิ์เหนือกว่าใครพ่อนั้นจึงให้เขาครองกรุงลงกา ลำดับที่2มองไปที่กุมภกรรณ พลันมีกายสีเขียว มีสีหน้าสองมือ เขาคือน้องชายของทศกัณฐ์ อาวุธร้ายประจำกายคือหอกโมกขศักดิ์ที่ฝากไว้กับพระพรหมยกให้เป็นยักษ์ที่ตั้งมั่นในศีลธรรมนำใจ เคยบอกให้พี่ชายคืนนางสีดาไปให้พระราม ลำดับที่3ตามมาด้วยพิเภกกายสีเขียว น้องชายของทศกัณฐ์มันมีความรู้ทางโหราศาสตร์ อดีตชาติคือเวสสุญาณเทพบุตร อิศวรสั่งให้ไปเกิดเป็นน้องชายทศกัณฐ์คอยนำความลับต่างๆของทศกัณฐ์นั้นไปบอกให้ฝ่ายพระรามตามที่ท่านทรงจะไต่ถาม ลำดับที่4พญาทูตกายสีม่วง สามารถร่ายมนต์หายตัวได้ เขาเป็นน้องชายของทศกัณฐ์มีบทบาทเพียงตอนที่นางสัมมนักขานั้นได้ขอความช่วยเหลือให้ไปฆ่าพระราม แต่ก็สวยตายด้วยศรของพระราม ลำดับที่5ตามมาด้วยตีเสียนกายสีขาวมี3หน้า6มือ เป็นน้องชายของทศกัณฐ์ตีเสียนนั้นเป็นกษัตริย์เมืองมัชวารีองค์แรก มีบทบาทเพียงตอนที่แค้นใจพระรามที่ฆ่าวงศาคณาญาติตนจนยกทัพไปสู้กับพระราม แต่ก็ตามมาด้วยความซวยถูกศรพระรามฆ่าตายจากไป